ดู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 โอ้โหไก่หิวคิวอะครับดูนี่ไก่หิวคิว ไอ้ไงสองหัวนี่ เฮ้ย มึงยิงหัวใคร มึงยิงหัวใครมึงยิงหัวใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนเขาแบบ รู้สึกว่าจะใส่กระสุนนานมากเลยอะ ว้ายตามแนบแทบลงตูดทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับก็คือ วันนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็จะมาเล่นลูกซองนะครับซึ่งเป็นลูกซองยาวนะเนี่ยปืนนี่เลยมีชื่อว่า M1014 นะครับแต่ก่อนที่คือเขาจะฮิตลูกซองไฟใช่ไหมตั้งแต่มันมีไออะไรนะช่องอะไรนะแสนดีแสนอะไรสักอย่างผมลืมไปแล้วช่างมันก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่นตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยนะซึ่งเป็น skin ปืนใหม่ที่แบบว่ายอดฮิตณตอนนี้นะครับดูดิโคตรเท่ดูดิ <laughs> เอามาถือโชว์แอคหน่อยละกันก็เราก็จะมาต่อยใน100ดาวเหมือนเดิมนะพอดีพีซก็แบบไม่รู้จะเล่นโหมดอะไรดีแหละถ้าหากว่าเล่นโหมดธรรมดาก็จะหาว่าพี่ยิงไก่อะครับแหมก็ผมอยู่100ดาวอะถ้าจะให้ผมไปยิงไก่แบบมันก็จะดูไม่ตึงนะครับเราก็จำเป็นต้องเล่น100ดาวเนี่ยอาจจะหาห้องนานหน่อยนะครับพอดีว่ามันจะเจอแต่พวกตึงๆนะมันไม่มีไก่ให้ยิงอะ เฮ้ย มันเจอห้องแล้วเหรอโอ้โห หาห้องนานจนผมหลับเลยอะครับดูดิ ก็เกมแรกนะครับเราจะเล่นปืนลูกซอง ซองไม่ได้นะเราต้องเล่นปืนไปตาม step นะเกมแรกเราจะเล่นปืน M500 ก่อนพอดีพี่เจ้ามาดึงหัวนะ พวกนี้ก็เป็นผู้เล่นที่เราสุ่มมานะอย่างที่ผมกดไปเมื่อกี้นะ โอ้ทันรู้สึกว่าจะมีแรงแดงประมาณ3คนนะรู้สึกว่าน่าจะมาด้วยกันด้วยอะ ไปไหนครับไปไหนครับ เฮ้ยดูเหมือนจะเฝ้าฐานวะเอาน็อกไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนเขาแบบ เขามาเกรียนผมเหมือนเขาจะต่อให้นะครับแต่ว่าก็ ในเมื่อเขามาต่อให้อะแต่ว่าผมแบบ ผมก็ไม่อยากยิงเท่าไหร่ผมไม่อยากยิงคนที่มันอยู่เฉยๆอะทำไมเขาไม่ออกมายิงอะครับดูเหมือนว่าเกมแรกเขาจะเก็บตังค์นะครับแล้วก็ยอมสละชีวิตนะครับแล้วก็จะมีตังค์นะ บอกคือมันก็จะซื้อพวกประเภทลูกซองอะไรได้ใช่ปะถ้าหากว่าเกมแรกมันไม่ซื้อของใช่ปะล่ะแหมเจอพี่ไม่ต้องอ่อนให้ก็ได้นะครับจะมายิงกันห้วนๆเลยก็ได้นะ รีบไปดีกว่ารีบไปเอาคิว เดี๋ยวไอ้หานี่แม่งรู้งานเดี๋ยวมันเอาไปหมดอะ ดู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 โอ้โหไก่หิวคิวอะครับดูนี่ไก่หิวคิว นี่ไงสองหัวนี่ โอ้โหดูดิไก่หิวคิว ไม่ใช่ไก่นะคือตอนนี้ ช่องนี้จะไม่เรียกว่าไก่ต่อไปครับจะเรียกว่าเป็ดเท่านั้นนะครับทุกคน ว่าไงไอ้เป็ด ผมไม่ได้หมายถึงช่องใดช่องหนึ่งนะครับ <laughs> ก็แบบ easy ครับดูเหมือนว่าเกมนี้มันจะต่อให้3เกมเขาเป็นคนดังหรือเปล่าว่าทางนู้นแบบทำไมเขามาทำคอนเทนต์แบบต่อให้3เกมอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเจอพี่ก็แบบทำอะไรไม่ได้ครับแหมดูเหมือนว่าทางนู้นน่าจะมาทำคลิปนะครับแต่ว่าถ้าเขาเจอพี่เนี่ยก็ต้องลำบากหน่อยนะพอดีพี่ไม่ใช่ผู้เล่นเป็ดไก่เอ้ยนั่นไงมาแล้ว อุ้ย ไอ้หรอเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออุ้ยล็อกโปอุ้ยล็อกโปล็อกโปครับดูดิ อ้อมขวาเลยแล้วกัน แล้วนึงหูฟังไม่ดังวะ ว้าวน่ากลัววะเฮ้ย บึ้ม ข้อเสียของลูกซองนะก็คือมันใส่กระสุนนานมากพวกเนี้ย เฮ้ยไก่หิวคิว เอ้ยเฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ยโอ้อัดตัวดูดิโอ้โหเกินไปครับทุกคน ก็ต่อให้นะครับผมก็พอดีเขาต่อให้เรา2เกมแล้วก็ต่อให้คืนละกัน เอ้ยเอาดิ โอ้โหลืมไปแตะ ไม่เห็นจะแน่เหมือนตอนไปยิงเขาตอนเขายืนอยู่นิ่งๆเลยอะครับไอเป็ดเอ้ย ขาดพี่ไปก็หมดปัญญาครับก็เกมนี้เดี๋ยวพี่จะแบกทุกคนนะครับเกมนี้พี่จะไม่ตายนะถ้าพี่ตายเนี่ยทุกคนก็ไปด่าพวกเป็ดนี้ได้นะ แหม ที่พี่แพ้นะครับทุกคนก็อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับพอดีว่าในเมื่อเขาต่อให้เราต้อง2เกมเราต่อให้เขาแค่เกมเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวเกมจะไม่ตึงอ่ะจะได้ดูเหมือนแบบเหมือน100 ดาวจริงๆอ่ะปกติ100 ดาวทุกคนจะคิดว่ามันตึงมีแต่พวกยิงหัวเก่งใช่ไหมอ่ะที่จริงอ่ะพี่ก็ไหวละคนเดียวอ่ะ นะเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันไหวยังไง ขึ้นป้อมว่ะเฮ้ยขึ้นป้อมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยไอ้ป้อมเอ้ยขึ้นป้อมไม่ใช่ไอ้ป้อม โอ้โห อันนี้เราจะรอมันเข้ามานะ เรายิงมันไม่ได้หรอ อันนี้เจอแล้วนะ โอ้โห อ้อมหลังได้ปะวะ โดนไป2 เม็ด รู้สึกว่าจะใส่กระสุนนานมากเลยอะ ว้ายไม่มีไอ้วอลโอ้โหอะไรไม่ได้ไม่มีไอ้วอลโอ้โหเกินดูเพื่อนดิโอ้โหไอ้เป็ดเอ้ย โอ้ถ้าผมมีไอ้วอลคือผมรอดไปละ อันนี้ไม่ได้อ้างนะทุกคนก็ดูเป็ดนะพวกนี้ก็เป็นเป็ดแก้มนะผมเอามาเลี้ยงเนี่ย ดูยิงได้ไม่ซ้ำอ่ะเป็นไรอ่ะยิงได้ไม่ซ้ำอ่ะดูดิ โอ้โหเกิน เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยขวามึงมาเลยมึงใส่หูฟังเล่นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสภาพทีมที่แบบว่าขาดพี่นะครับทุกคนนะก็ดูไว้แล้วกันดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะใครที่เล่นกับพี่สุ่มเจอพี่เนี่ย พยายาม save พี่อย่าให้พี่ตายแล้วกัน เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไอ้นี่ตึงกว่าไอ้นี่ตึงหัวมึงแตกนะหัวมึงแตกนะเนี่ยมาเล็งหัวมึงได้นะ เอายิงไปดิ บุกเลยโอ้โห ไม่กล้าบุก ล่วง ทุกคนคิดว่าใครจะชนะนะครับผมคิดว่ายังไงก็เป็นทางนู้นอยู่แล้วเพราะว่าทีมขาดพี่ไง แล้วก็อีกอย่างมันก็เล่นปืนที่แบบยิงโคตรจะรัวนะถ้าไอ้นี่ยิงไม่เข้าหัวก็แพ้ครับ นี่ หัวแตกหัวแตกดิ โอ้โหนกตายไปแล้วหนึ่งตัว เช็ดแค่ <laughs> เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไอ้นี่ ไม่อยากจะเชื่อครับว่าแบบ พี่จะสุ่มเจอคนที่แบบเล่นฝีมือพอๆกับพี่ได้ครับ ก็เกมนี้นะครับเราจะเล่นข้างล่างนะเราจะไม่เล่นข้างบนคือข้างบนมันหมดยุคแล้วเราจะเล่นไปทำไมก็ไม่รู้เนาะเราจะเล่นข้างล่างดีกว่า โอ้ทำไมโอ้ขายหน้า FC มากผมได้แค่3 kill อ่ะ3 kill ก็3 kill ยิงหัวครับไอ้ที่ผมยิงดาวผมไม่ได้ kill ผมก็มีก็ easy หน่อย ตอนนี้คือผมแบบบุกเดี่ยวเลยนะคือไม่มีใครตามหลังผมมาเลยอะ ได้ยินเสียงอยู่ข้างบนนะ อุ้ยเกือบ เฮ้ยมันจะมาปะวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้ว เราไม่มีปืนไกลระยะมันไม่ถึงยิงไม่ได้วะ เฮ้ยตึงจัดวะเฮ้ยตึงจัด เฮ้ย มึงยิงหัวใคร มึงยิงหัวใครมึงยิงหัวใคร อันนี้เรารีบซับเอาปืนไปก่อน แตกไปเลย โอเค แอคหน่อยละกัน โอ้โหทำไมผมได้คิวน้อยยังไงเกมนี้ ผมยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพอย่างแท้จริงเลยครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมอยู่เลขอะไรนะครับเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน100 ดาวที่ว่าเฮ้ย ก็ตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้น100 ดาวได้แล้วนะครับก็อย่าลืมน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ก็ขาดคนกดไลค์เหลือเกิน ขอขอบคุณนะฮะสำหรับคนที่กดไลค์นะใครที่กดติดตามช่องพี่กดกระดิ่งช่องพี่เนี่ย จะเล่นโหด 90% นะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับ
みんなどっか行っちゃったよ。手のもんじゃったつまんないね。季節が雪の中。